สวัสดีค่ะ Kru.Jicksawww นะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ในหัวข้อวงกลม เรื่องพื้นที่ของวงกลมในตอนที่ 3 ในตอนนี้นะคะเด็กๆจะได้เจอโจทย์ที่เกี่ยวข้องกับการหาพื้นที่ของวงกลม ซึ่งจะมีความยากง่ายยังไงนั้น ไปดูในตัวอย่างแรกกันเลยค่ะ ในตัวอย่างแรกนะคะ โจทย์ให้เราหาพื้นที่ของวงกลมนี้ ในการหาพื้นที่มีอยู่สูตรเดียวนั่นก็คือพาย r กำลังสองแต่โจทย์เนี่ยกำหนดค่าความยาวเส้นผ่านศูนย์กลางมาให้ เพราะฉะนั้นไปหาก่อนค่ะว่ารัศมีมีค่าเป็นกี่เซนติเมตร ค่าความยาวเส้นผ่านศูนย์กลางมีค่าเป็น 9.8 เพราะฉะนั้นค่าความยาวของรัศมี คุณครูก็จะต้องนำ 9.8 ไปหาร 2 ค่าความยาวรัศมีก็จะมีค่าเท่ากับ 4.9 เซนติเมตร เมื่อเราได้ค่าความยาวรัศมีแล้วเราก็นำมาแทนค่าในสูตรได้เลยค่ะ ให้เด็กสังเกตดูนะคะว่าค่าพายเราจะใช้เป็นเท่าไหร่กันดีนะ ค่ารัศมีมีค่าเป็น 4.9 ซึ่ง 4.9 หาร 7 ลงตัวถูกไหมคะ ค่าพายในที่นี้ครูก็จะใช้เป็น 22 ส่วน 7 r มีค่าเป็น 4.9 นะคะ 7 กับ 4.9 ตัดกันได้นะคะ แล้วก็คำนวณต่อไปพื้นที่ของวงกลมนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ 75.46 ตารางเซนติเมตรค่ะ ในตัวอย่างที่2นะคะ โจทย์ให้หาว่าพื้นที่ส่วนที่แรงเงาเนี่ยคิดเป็นเท่าไหร่ ในที่นี้นะคะ ถ้าเด็กสังเกตดูจะพบว่าพื้นที่ใหญ่ก็คือวงกลมกลบด้วยพื้นที่เล็กก็คือวงกลมขอ พื้นที่แต่ละส่วนเป็นวงกลมทั้งคู่เนาะ เพราะฉะนั้นสูตรก็จะเป็นพาย r กำลังสองทั้งคู่ แต่ต่างกันตรงที่ค่าความยาวรัศมีของเขาไม่เท่ากัน วงกลมกโจทย์กำหนดมาให้อย่างชัดเจนว่าค่ารัศมีมีค่าเป็น 15 วงกลมขอโจทย์ก็กำหนดค่าความยาวรัศมีมาให้ก็คือ 9 เซนติเมตร เราก็แทนค่าลงไปในสูตรเลยค่ะ โดยค่าพายในที่นี้นะคะ 15 กับ 9 หาร 7 ไม่ลงตัวแน่นอน เพราะฉะนั้นเราก็ใช้ค่าพายเป็น 3.14 คำนวณต่อไปนะคะ พื้นที่กจะได้ 706.5 พื้นที่ขอจะได้ 254.34 ลบพื้นที่นี้นะคะ คำนวณต่อค่าที่ได้ก็จะมีค่าเป็น 452.16 ตารางเซนติเมตรค่ะ ในตัวอย่างที่ 3 นะคะ โจทย์ได้กำหนดพื้นที่ของวงกลม 1 มาให้ แล้วก็ให้เราหาความยาวเส้นผ่านศูนย์กลาง ในที่นี้นะคะ โจทย์ให้คิดย้อนกลับ เพราะฉะนั้นเราต้องมีความเกี่ยวข้องกับสมการแน่นอน สูตรในการหาพื้นที่นะคะ คือพาย r กำลังสอง พื้นที่มีค่าเป็น 78.5 ค่าพายเป็น 3.14 ค่า r เรายังไม่รู้เนาะ เราก็ติดไว้ก่อน พายเป็น 3.14 คูณกันกับ r กำลังสอง เพราะฉะนั้นครูก็จะย้าย 3.14 นะคะ ย้ายข้างไปหาร คำนวณต่อนะคะ r กำลังสองเนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ 25 แต่ในที่นี้เนี่ยโจทย์เขาไม่ได้อยากได้ค่า r กำลังสองเนาะ โจทย์เขาอยากรู้ว่าค่าความยาวเส้นผ่านศูนย์กลางเท่าไหร่ เราก็ไปหาก่อนค่ะว่า เอ๊ะ แล้ว r เนี่ยมีค่าเป็นเท่าไหร่กันนะ ให้เด็กๆคิดแบบนี้นะคะ เลขอะไรนะที่หน้าตาเหมือนกัน ก็คือเป็นเลขเดียวกันเนี่ย คูณกันแล้วได้ 25 ยกตัวอย่างนะคะ เช่น 3 กับ 3 นี่คือเลขที่หน้าตาเหมือนกัน 4 กับ 4 นี่คือเลขที่หน้าตาเหมือนกัน เพราะฉะนั้นมีเลขอะไรหน้าที่หน้าตาเหมือนกันคูณกันได้ 25 ติ๊กตอกติ๊กตอกคำตอบก็คือ 5 นั่นเองค่ะ 5 คูณ 5 ได้ 25 เพราะฉะนั้น r ก็จะมีค่าเท่ากับ 5 เซนติเมตร ในที่นี้ค่าความยาวรัศมีมีค่าเป็น 5 แต่โจทย์อยากหาค่าความยาวเส้นผ่าศูนย์กลางเนาะ ครูก็จะต้องนำเอาค่า r ไปคูณ 2 ต่อ คำนวณต่อนะคะ ความยาวของเส้นผ่าศูนย์กลางก็จะมีค่าเท่ากับ 10 เซนติเมตรค่ะ ดังนั้นนะคะ เมื่อเด็กเจอโจทย์ที่เกี่ยวข้องกับพื้นที่วงกลม ให้เด็กนึกถึงสูตร พาย r กำลังสอง โดยที่สังเกตก่อนนะคะว่าโจทย์เนี่ยกำหนดค่าความยาวรัศมีมาให้ไหม หรือโจทย์กำหนดค่าพื้นที่แล้วให้เราคิดย้อนกลับ และที่สำคัญนะคะ ในที่นี้เนี่ยเด็กๆได้เรียนรู้ว่าในการแก้สมการที่เป็นกำลังสอง ให้เด็กคิดง่ายๆค่ะว่ามีเลขอะไรหน้าที่หน้าตาเหมือนกันแล้วได้จำนวนนั้น และนี่คือทั้งหมดของตอนนี้สำหรับตอนนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ